สวัสดีครับ ตอนนี้อ้อมก็อยู่อุโมงค์ใต้ดินนะท่านผู้ชมนี้ก็จะเป็นอ่านักท่องเที่ยวครับที่เพิ่น มาเที่ยวเมืองไทยนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหบอกได้เลยว่าเยอะ มากๆนะท่านผู้ชมครับดู นี่ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงเที่ยงๆนะครับ ที่เพิ่นอ่าลงมา พักหรือว่ายืนอ่าพักผ่อนบริเวณนี้นะครับ ผมนะ ก็ข้างล่างก็ บริการอ่านักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหอันนี้จะเป็นอ่าธงชาติอะไรครับอ้อม ถ้ารู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมนะ นี่เลยนะครับมาเป็นแบบอ่า กรุ๊ปทัวร์เนาะ ถือว่าอ่าสวยงามมากๆท่านผู้ชมครับ
On the twenty-seventh of July.
นักท่องเที่ยวก็อ่าเดินแถวถ่ายรูปบริเวณนี้นะครับผมนะโอ้โหบอกได้เลยว่า สวยจริงๆครับ นี่แหละ ต้องเก็บภาพอ่าบรรยากาศไว้นะครับ ครั้งหนึ่งที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยก็เก็บภาพบรรยากาศให้อ่าได้เยอะที่สุดครับผม ดีเลยเนาะก็ยืนอ่าถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับผมอ่า ไม่รู้ว่าอ่าธงชาติประเทศอะไรนะครับ ถ้ารู้ก็สามารถอ่าคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะ ฝั่งนี้ก็ อันนี้น่าจะเป็นอ่านักท่องเที่ยว คล้ายๆอ่าชาวเวียดนามนะท่านผู้ชมครับ โอ้โหดูนะ วันนี้ก็มาเป็นกลุ่มเลยนะครับ มาดูจุดนี้ครับ ส่วนมากมอมสังเกตเห็นนะครับ ว่าจะมาเป็นอ่ากรุ๊ปทัวร์แล้วก็มาแบบครอบครัวนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะ บริเวณนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่อ่าน่าเช็คอินมากๆนะท่านผู้ชมก็คือ นักท่องเที่ยวคือแบบอ่าร้องแบบสนั่นเลยนะครับผมเนาะโอ้โหภาพนี้ก็ เห็นได้เท่านั้นที่อ่าเมืองไทยนะครับผมนะ บอกเลยปีนี้ เมืองไทยแบบอ่าคึกคักกว่าเดิมนะครับ เนาะ เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยยกให้อ่าเมืองไทยแล้วท่านผู้ชม จุดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวอ่าชอบมาถ่ายรูปนะครับ ก็จะเป็นอ่ารูปแผนที่ของสนามหลวงหรือว่าอ่าวัดพระแก้วนะท่านผู้ชมครับ โอ้โห สวยงามมากๆนะท่านผู้ชมครับดู นี่ก็ใส่ชุดสีเหลือง สวยสดงดงามครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวอีกแล้วนะครับ นี่ก็กำลังอ่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยนะท่านผู้ชมครับเนาะ อืม ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นอ่าทางขึ้นไปตรงหน้าวัดพระแก้วแล้วนะท่านผู้ชมนะแต่ว่ามอมก็เก็บภาพบรรยากาศอ่าบริเวณด้านล่างให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นอ่ากลุ่มใหญ่แล้วนะครับกำลังจะขึ้นไปเนาะ มองไปฝั่งนี้ก็นักท่องเที่ยวก็นั่งแบบอ่าเต็มเลยนะผมดู มาแบบเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเรื่อยๆแล้วนะ โอ้บางคนก็ซื้อแบบป้ายนะเหมือนป้ายสัญลักษณ์อะไรสักอย่างน่าจะเป็นอ่า ทัวร์นี่แหละท่านผู้ชมเนาะ บริเวณฝั่งนี้ก็ จีนแล้วก็เวียดนามนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับวันนี้นะดู โอ้โห เยอะกว่านี้คงอ่าไม่มีอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เพิ่งอ่าต้นเดือนเองนะครับนักท่องเที่ยวยังมาเยอะกันขนาดนี้นะ ถ้าเป็นอ่าวันที่ยี่สิบกว่านะบอกได้เลยว่าแน่นกว่านี้นะครับผมนะ คนก็มารวมตัวกันถ่ายรูปบริเวณนู้นเนาะ บางคนก็รังขึ้นบางคนก็อ่าลงมาข้างล่างที่แบบอ่า หลบร้อนนะหรือว่าหลบอ่าเย็นๆนะ ข้างล่างจะเย็นข้างบนเนี่ยโอ้โหแทบจะไหม้ครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็อ่า เป็นขบวนมาอีกแล้วนะครับผู้ชมครับดู โอ้โหแบบไม่หยุดจริงๆนะวันนี้ บอกเลยหนาแน่นสุดๆครับ มันก็เดินมาแบบเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นอ่าขบวนแล้วเนาะ เจอคนนี้ไม่มีอีกแล้วครับผม โอ้โหนี่คือนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เพิ่นอ่ามาเที่ยวเมืองไทยนะ สุดยอดครับผมนะวันนี้ เยอะไม่รู้ว่าจะเยอะยังไงแล้วเนาะ เห็นแล้วก็น่าตื่นเต้นมากๆครับผู้ชมครับ โอ้โหนี่ยังแบบเดินเร็วมากๆครับผู้ชมดู ยิ่งค่ำยิ่งเยอะนะครับวันนี้ ว้าว นี่น่าจะเป็นอ่าชาวเกาหลีนะท่านผู้ชมนะ น่าจะใช่นะว่าน่าจะเป็นอ่า กลุ่มวัยรุ่นเนาะที่เขาอ่ามาเที่ยวกันนะครับผมนะ ไปเดี๋ยวมันก็จะได้ขึ้นไปอ่า ด้านบนเนาะ ก็หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆครับไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับผม อันนี้เชื่อว่า เป็นอีกหนึ่งวันที่นักท่องเที่ยวมามหาศาลจริงๆครับผม โอ้โห ดูดิครับอันนี้จะเป็นอ่ากลุ่มทัวร์นักท่องเที่ยวจริงๆนะท่านผู้ชมครับดู ยังไม่หมดนะครับท่านผู้ชมครับจะไปทางนู้นยิ่งแบบมาเยอะจริงๆครับผม โอ้โห โอเคครับทุกคนมาออมก็อัปเดตนักท่องเที่ยวแล้วนะครับทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เหมือนเดิมครับคลิปมากล่าวว่าสวัสดีครับสบายดี